ส.ราชวงศ์มาแล้ว สิแก่ได้บ่ครับมื้อนี้ เมื่อวานแพ้นะครับผม มื้อนี้มาแก้นะครับ
กลางบ่ นี่ กลางต้องบ่ มันแดงๆ บ่แม่นแต่หมอยแดงๆ แม่น
โอ้ย อย่าสุว่าหนวดแดงๆ พอ บ่แม่นพี่อ้ายบ่ บ่แม่น บ่แม่น พี่อ้ายลาวหนวดบ่ยาว หนวดแดงๆ เพิ่นเอาบัดสิว่า ฮะ
40 90 ครับผม เลขกำกับของ ส.ราชวงศ์
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ4959ขออนุญาตเด้อ ขอให้ทีมงานสราชวงศ์ จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ตึงตึงไปลูกไปโอ้ยจังมันหลายหลากหลากหลาย ไปลูกไป ไปสะบัดลำแล้วกันไปได้อีกกับเบิ่งกันท่านเพราะว่าการลื่นไหลของการเดินทางนี่บ่งาม
ฟันขนฟันขน ติดฐานในละ ผม
ครับโอ้ยเสียดายตอนมันไปสะบัดมันได้
โอ้ได้เลยครับ
เริ่มติดนะครับ45 วิเบรกจัก วัดเกิมละเบื้องต้น
รอหัวไฟ
กับ70 คะแนน กับรุ่นกันท่าน
ติดฐานเล็กหน่อยโหนมตัวไหลลงมาพอสมควรครับผม
ลุ้นกันเลยนะครับ
หลุ่นความเบาอย่างเดียวนะครับผม
วัดกันที่ระดับเลย
ครับผม
เลขเกือบนั่นคือ340 เลขหมวกนั่นคือ 390คะแนนครับผม
ครับแจ้งพี่บอกน้องทางเผือกทางเพิ่นเปิดเลยเด้อ 50ครับ
ถูกต้อง
เบิ่งเลยนะฮะ10 พันบาท เบิ่งนะฮะเบิ่งท่าน ทางนี้นะท่าน เบิ่งกลาง20ผ่านไป โอ้ยได้บ่น้อ50ได้บ่น้อพอเลย8 9 30ผ่านไป 16เบิ่งบาทนี่
เลยพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเด้อ
ตามลงมา ตึ้ง ไม่ทราบครับนับกันแบบจ้าๆ3 4 5
345 คะแนน
สราชวงศ์นะครับผม345คะแนนครับผม องศาต่ำๆได้ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดน้ำหนักหางครับผม
มันเบิด
มาหลายนักแล้ว
อย่ามาสูด
บทฐานนี่คือที่มาของช้างเผือกนะครับผม
เออ เป็น ใช่กับค่อยที่เปิดงาน เงิน 40,000 กับ 700อันนี้นี่เปิดให้ร้านเนี่ยนะ เดี๋ยว วันนี้ซอย1,000
แมน สั่งพิเศษ โอ้ยแนวหอบขึ้นรถโลดด้วย
47,000ขึ้นสูงสูง
20 60ครับผม
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้เยอะๆ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ทาง เนี่ยน้องนะครับหรือว่าเจ้เพิ่นบอกว่า ปล่อยเลยนะครับ ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อน้องเด้ออย่าว่ากันเด้อเพราะว่าทางสั่งเพิ่นแจ้งเพิ่นอนุมัติแล้ว ขอให้ทุกคนช้างเผือกจง โชคดี
3 2 1 ไป ไปลูกไป ดันไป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  ไปได้สบายมาก
การเดินทางดีมากๆ
ลุ่นวันไหลวันไหลนะครับ
ครับรุ่นอันสุดท้าย
วางตา
นี่ เบนลูก
แล้ว
พอได้รุ่นได้เท่เลยเนี่ย
วางหางเอ๊ะ
ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน วางหางนิ่มๆเนิบๆดูดนมแปดบ้านเลย ช้างมาแล้วช้างมาแล้ว
ควันติดปะหน่อย
บินสูง องศาดี มากน้อยส่ำใดรอฟังเวลาสุดท้ายครับผม
ปกติแล้วจะพิธีบ่าย 2นะครับ แต่ตอนนี้หายจากที่นี้ แต่ตอนนี้พอเดบีให้20 30นะครับ มาทันนะมาที่
เป็นฝาขาว
ขาวตัวแจ้งเลยบ่ครับ
เป็นขาว
เห็นยัง เห็นไหมเมฆขาวเห็นบ่นั่นกำลังเข้าเมฆขาวมัน เข้ามาแล้ว
แจ้ง
เข้าเมฆดำแล้ว แม่มีเมฆดำเท่าๆน่ะเห็นบ่
นี่แนวหน้ากล่องคอยก็ได้
สบายใจนะที่ร้อยพัน นะหลังจากมอบให้ กับทางสิบโมง เบาดีลงดีนะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวมาเอง ตามใจฉันมึง หลุดลอย ลงเข่าพอดีพอดี ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ เบา ตามลงมา ป๊อก 33 433 คะแนน
433 คะแนนสำหรับทีมงานของช้างเผือก